สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมน้ำกลั่นแบบง่ายๆนะครับใครก็ตามที่ใช้รถ นะครับวิ่งสักประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อวันนี่ก็ถือว่าเป็นการวิ่งรถที่ เริ่มอยู่ในระยะทางไกลแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องให้ความใจนะครับก็คือการเติมน้ำกลั่นเช็คน้ำกลั่นอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับนี่คือน้ำกลั่นแบบเติมน้ำนะส่วนน้ำกลั่นอันนี้คือแบตเตอรี่พูดผิดนี่คือแบตเตอรี่แบบเติมน้ำนะครับส่วนน้ำกลั่นก็หาซื้อได้ นะครับตามร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถทั่วๆไปขวดนี้ก็สิบห้าบาท นะครับโอ้หาซื้อไม่ยากอ่ะวิธีการเติมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับให้คุณบิดเกลียวตัวนี้ นะครับ หมุนทุกตัว หมุนทุกตัวแล้วก็เปิดดู อ่ะให้คุณหมุนออกมาทุกตัว เห็นไหม คุณสังเกตเห็นน้ำกลั่นไหม นะครับบางช่องน้ำกลั่นเนี่ยมันจะชนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถบเนี่ยแถบดำๆนะไม่ใช่วงนอกตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยแถบข้างในเนี่ยคุณลองเอานิ้วจิ้มดูนะครับเนี่ยมันเป็นแถบข้างในเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็ชนเห็นไหมคุณก็ไม่ต้องเติมตัวนี้ก็ชนแล้วไม่ต้องเติมตัวนี้ก็ชนแล้วไม่ต้องเติมตัวนี้ก็ชนแล้วไม่ต้องเติมเนี่ยแต่สองตัวเนี้ยมันยังโหว่อยู่เห็นไหมมันยังไม่เต็มไงไม่เต็มเหมือนสองตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดูนะ ถ้าคุณเติมคุณต้องเติมทุกช่องนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะ โอ้โหมือ โอเคเต็มแล้วเห็นไหมมันชนเลย มันชนขอบนอกเลย โอเคเรียบร้อยมันชนขอบแล้วเห็นไหม เออมันชนขอบนะไม่ใช่ขอบข้างนอกนี่นะ ไม่ใช่ขอบข้างนอกนี่นะก็คือเนี่ยขอบยางข้างในเนี่ย นะครับเอาให้มันชนเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ยทุกช่องเลย ทุกช่องเลยโอเคนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วบางคนเขาอาจจะมาดูตรงนี้ไง ว่าน้ำกลั่นเนี่ยมันมีน้อยหรือมันมีเยอะเนี่ยเนี่ยเขาจะมาดูตรงนี้ซึ่งมันก็ดูยากไงนี่ไง lower นี่คือมีน้อย upper นี่คือมีเต็มเห็นไหมเนี่ยมันจะมีระดับน้ำอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่เรามองไม่เห็นหรอกมันมองค่อนข้างยาก เนี่ยลองเขย่าดูนะครับมันก็มองไม่เห็น เขาเลยนิยมเปิดแล้วดูแบบนี้เลยเช็คแบบนี้เลย เห็นไหมเช็คแบบนี้เลยอย่าลืมปิดฝากลับเข้าไปอีกทีนึงนะครับวิธีการเช็คแบตเตอรี่ว่ามันมีคุณภาพไฟเยอะไฟอ่อนอะไรยังไงนะครับให้คุณข้ามมาดูตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่คือตัวก้อนแบตเตอรี่ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับคุณลองสังเกตดูนะถ้ามันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีสีแดงตรงกลางเนี่ยแสดงว่าไฟเต็มเนี่ยมันเขียนบอกเลย แต่ถ้าข้างนอกรอบวงกลมเนี่ยมันเป็นสีขาวและสีแดงอยู่ตรงกลางเนี่ยมันบอกว่าไฟอ่อนแบตเตอรี่คุณควรได้รับการชาร์จไฟนะครับคุณก็ไปร้านชาร์จแบตเตอรี่เลยพวกร้านทำแอร์พวกร้านทำแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตามข้างถนนตามข้างทางมีเยอะแยะไปหมดถ้าขอบนอกเป็นสีแดงและขอบในเป็นสีขาวนี่แสดงว่าน้ำยาแห้งควรเติมน้ำกลั่น นะครับดูรถของผม เป็นยังไงครับรถของผมนี่เป็นสีอะไรเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีแดงแสดงว่าไฟเต็มโอเคนะครับ